สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ลูกค้าทุกคนนะคะที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะคะ กลับมาเจอกันค่ะที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูรถนะคะที่เพิ่งประกอบเสร็จนะคะ คุณลูกค้าค่ะก็เป็นหัวเมก้าแคปนะคะ เครื่อง Jo7E ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เราประกอบเป็นคัสซีไทยตรงรุ่นนะคะ หัวเมก้าแคปเครื่อง 7E คัสซีไทยตรงรุ่น เดี๋ยวเราจะพาไปดูโค้ดคัสซีกันบ้างนะคะคัสซีจะใหญ่ประมาณไหน เป็นหัวแบบไหนเครื่องแบบไหน เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าทุกท่านไปชมกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นคันสีเขียวคันนั้นเลยค่ะ ที่ประกอบเสร็จเมื่อวานนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ยังโสดด้วยนะคะ ลูกค้ายังไม่มีเจ้าของนะคะสำหรับ 7E หัวแคปคัสซีไทยคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาสภาพหัวนะคะ มาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นสีเขียวเข้มทั้งคันนะคะ ไม่มีอะไรโครเมียมมาแต่ว่าสภาพหัวถือว่าสวยมากนะคะ ไม่มีบุบไม่มีชนมาเลยค่ะตัวนี้ เป็นเมก้าหัวแคปนะคะ ประกอบคัสซีเรียบร้อยเลื่อนช่วงล้อเสร็จเสริมแหนบนะคะ ระบบของเหลวนะคะ ถ่ายน้ำมันออกให้เรียบร้อยเลยค่ะคันนี้ สภาพหัวภายนอกนะคะ จากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชม ภายในหัวของคันนี้กันบ้างค่ะ สภาพคอนโซลหน้าค่ะ มาสภาพนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า สวยๆแบบนี้เลย ถือว่าสะอาดเลยนะคะ ไม่ค่อยเปื้อนค่ะสำหรับ 7E หัวแคปคันนี้ค่ะ ข้างหลังก็มีเบาะแคปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถอดซักอีกเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าเปื้อนมากเปื้อนน้อยทางอู่ก็ถอดซักประกอบให้ใหม่ทั้งคันอยู่แล้ว เผื่อลูกค้ามารับก็จะได้เปิดมาเหมือนรถใหม่เลยนะคะ ภายในเราทำให้สะอาดหมดจดเลยนะคะ สภาพประมาณนี้แหละค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ถังลมของคันนี้นะคะ ก็เป็นอลูมิเนียมค่ะ ระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่นะคะ เป็นคัสซีไทยตรงรุ่นค่ะ ตัวนี้คัสซีหน้าใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ความหนาของคัสซีความกว้างของคัสซีนะคะ จะประมาณ 8 นิ้วครึ่งถึง 9 นิ้วนะคะ เท่ากับคัสซีนอกนะคะตัวนี้ แหนบเราก็เสริมให้แล้วนะคะ ข้างหลังก็จะข้างละประมาณ 9 ตัวตามนี้เลยค่ะ ลูกค้า คัสซีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวดูเพลาท้ายกันบ้างค่ะเพลาท้ายของคันนี้มาสภาพนี้เลยค่ะ สภาพดิบๆนะคะ ลูกค้าคัสซีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็จะยกหัวได้ให้ชมเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้ก็กำลังจะขึ้นกระบะนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ เพิ่งประกอบเสร็จนะคะ เป็นคัสซีไทย ถังน้ำมันของคันนี้นะคะ มาคู่รถเป็นถังนี้เลยค่ะ ประมาณ100 ลิตรนะคะ ความจุของน้ำมันนะคะ คัสซีเป็นคัสซีหน้านี้เลยค่ะ ลูกค้าสวยๆเป็นคัสซีไทยตรงรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะยกหัวให้ดูเครื่องกันบ้างค่ะ ยกหัวให้แน่พี่ เดี๋ยวให้ช่างยกหัวให้ดูนะคะ ดึงอันนี้ดึงอันงอๆจ้ะ
ท่านมีสปริงสิ
คันนี้ยังไม่ได้ตั้งหัวจะหนักนิดนึง
ท่านได้ใส่เขา
เรามาดูหมายเลขคัสซีกันก่อนเลย ตัวนี้เป็นคัสซีตรงรุ่นของฮีโน่นะคะ โค้ดของคัสซีคันนี้คือ BX 321ค่ะ ตามนี้เลยคัสซีหน้าใหญ่เท่าๆกับคัสซีนอกนะคะ ราคาก็จะไม่ถึงคัสซีนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกราคาไว้ท้ายคลิปกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันก่อนนะคะ บุกันความร้อนของคันนี้ค่ะ มาสภาพนี้เลยค่ะ บังโคลนฝั่งซ้ายนะคะ ลูกค้า ส่วนเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องมาจากนอกค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง Jo7E นะคะ215 สูบ common rail เทอร์โบค่ะ ลูกค้าตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมเครื่องอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ มีม่านติดรถให้ด้วยนะคะคันนี้มาจากญี่ปุ่นค่ะ ดูบนหัวเก๋งนะคะ เครื่องยนต์อีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ตามนี้เลยดูคัสซีข้างหน้ากันนะคะ แหนบตัวหน้านะคะ เราเสริมให้แล้วพร้อมใช้งานอยู่ที่ข้างละ5ตัวเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ บุกันความร้อนแล้วก็บังโคลนฝั่งขวามือค่ะ ตามนี้เลย ถือว่าสวยเลยนะคะ ลูกค้าคัสซีก็สวยเป็นคัสซีไทยตรงรุ่นค่ะสำหรับ ฮีโน่ Jo7E หัวแคปคันนี้นะคะ ก็เพิ่งประกอบเสร็จค่ะยังว่างค่ะยังโสดนะคะ รอลูกค้าที่เป็นเจ้าของนะคะ มารับไปดูแลมารับไปใช้งานต่อจากอู่นะคะ ทางอู่ก็มีหน้าที่ทำขึ้นมาสวยๆให้รอลูกค้ามารับนะคะคันนี้ยังโสดค่ะลูกค้า ถ้าใครที่สนใจอยากได้ Jo7E นะคะคัสซีไทยราคาไม่แพงค่ะ ตัวนี้ก็เป็นคัสซีตรงรุ่นนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 850,000 บาทค่ะ พร้อมทำทะเบียนพร้อมแต่งนะคะ อยากได้กระบะยาวเท่าไหร่สีอะไรก็สามารถมาสั่งได้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้รอขึ้นกระบะค่ะยังโสดเราเอามาอัปเดตให้ได้ท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ใครสนใจก็มาดูได้ค่ะที่อู่หรรษามาทดลองขับกันได้นะคะ ก็ทางอู่ก็ประกอบเป็นหัวลากคัสซีไว้แล้วนะคะ รอแต่ทำกระบะสั่งสีได้เลยจ้ะ วันนี้ก็เอารุ่นนี้ให้มาชมกันนะคะ 7E หัวแคปคัสซีไทยค่ะ ตรงรุ่นเนาะถ้าใครสนใจก็แวะมาสอบถามกันได้ที่อู่หรรษาหรือจะโทรติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทร 0813619239 นะคะ 0892778549 สามารถติดต่อมาได้ทั้ง 2 เบอร์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้อู่หรรษาของเราด้วยนะคะ ถ้ามีรถเข้ามาใหม่เป็นรุ่นที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็จะได้รับชมก่อนใคร จะได้มาเลือกชมก่อนใครเลยนะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันได้นะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมสอบถามกันก่อนก็ได้ มาเจอหน้าค่าตากันก่อนก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปแล้วทุกท่าน สวัสดีค่ะ